ดูเด็กซนไหมลูกหงุดหงิดไหมคะ เรามาดูเด็กซนนะคะ
ยังไม่ได้
แป๊บนึง ดูเด็กซนอุ้ยเสียงเล็บ ในเสียงเล็บน้องเหรอลูกแม่ดู เล็บน้องอยู่ไหนคะ ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย หงุดหงิดอะไรอะลูกเอาไม่ยอมให้ถ่าย อ้าว ไม่ดุไม่ดุไม่ดุโอ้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  อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ดีไหม เอ้า ยังไง ดูเด็กอารมณ์ไม่ดี ทำอะไรเด็กทำอะไรทำอะไร อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันเด็กดีเด็กดีเด็กดีไหมคะเด็กดีไหม อ้าวเด็กไม่ดีแล้วร้อง
ง่วงค่ะง่วง
อ้าว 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 ไม่เอาแล้วไม่เอาโอ้โอ้เด็กไม่ดีละเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีละ เหงา เหงา นอนไหมไม่นอนโอ๊ยไม่นอนนอนไหมนอนไหมเออ เออ เออรักแม่ รักแม่ รักแม่ รักแม่ใช่ไหมรักแม่ก่อนนอนไหมคะโอ้แม่กดแบบโอ้อาจารย์จุมปะอาจารย์จุมปะแม่ลองนอนไหมคะน้องจะนอนไหมคะ จุบแม่ก่อน จุบแม่ก่อน ชื่นใจ ชื่นใจแม่ก่อนชื่นใจร้องเพลงให้แม่ฟังก่อน อาตมาโพมิงพัวมีตุ๊กไม่ร้องด้วย อาตมาโพมิงเพลงอะไรก็ได้ร้องให้แม่ฟังได้ไหม ได้โปรดเมตตาหนูหนูน่ารักอาน่าชงฉานอาน่าชงฉานอาน่าชงฉานอาน่าจะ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 เต้นให้ดูกันลูกนะ ดูสิดูเด็กน้อยคนนี้พัฒนาการ เป็นพลังใจจากพ่อพ่อแม่ที่เมตตาให้น้องเลยนะคะ bye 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 ทุจ้าก่อนทุจ้าน้องจะนอนแล้ว bye bye ทุจ้าก่อน ทุจ้าไหมไม่ทำพูดง่ายเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายไหมคะ สอนง่ายตบมือก็ได้ เกยเต้นก็ได้จิงจังจิงจังจิงไม่มันมีหลายท่าเอาสัก step เดียวได้ไหมคะ โอเค ได้หรือไม่ได้บอกแม่ก่อน คิดก่อนไง ได้ไหมคะ ได้จิงจังกึ่งจะไม่จิงจะไม่จิง อะไรอะน้องเอาอะไรลูกไปแล้วค่ะ จะนั่งดูไหม เต่าไม่ไปแล้วเอามาแย่ตูดเอาเต่าไม่ไปแล้วเอามาแย่ตูดเอาเต่าไม่พูดแล้วเอามาแย่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เต่าไม่ไปละเอามาเย่ตูดอะเต่าไม่พูดอะร้องสิเต่าไม่ไปโอ้โหเต่าจะมาจะมาจะมา อะเต่าไม่ไปละเอามาแย่ตูดอะจะไม่ไปละเอามาแย่ตูดอะเต่าไม่ไปละเอามาแย่เหมือนเจ้าเข้าทรงดึกดึกดึกอะเต่าไม่ไปละเอามาแย่ตูดอะเต่าไม่ไปละเอามาแย่ตูดอะเต่าไม่พูดละเอามาแย่ปากนี่เราแม่ลูกพอกันเลยนะ ใช่ไหมเต่าไม่ไปละอาม่าแย่ตูดอะเต่าไม่พูดละอาม่าแย่ปากตะจุงจริงจะจริงอะจะชอบไหมคะ ไม่ชอบ รักแม่ไหมคะ รักสิรัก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 ดื้อไหมคะน้องดื้อไหม ดื้อหรือไม่ดื้ออะเต่าไม่ไปละอาม่าแย่ตูดอะเต้นให้พ่อพ่อแม่แม่ดูว่าน้องเก่งแค่ไหนอะเต่าไม่ไปละอาม่าแย่ตูด ไม่ร้องอ๋อไม่ร้องนะคะอารมณ์ไม่ดี อ้าวไม่พอใจมองหน้าแม่อีก แม่ผิดอะไรอะอะ เต่าไม่ไปละอาม่าแย่ตูดเอาร้องสิลูก โอเคไหม เนี่ยมันเละมันเละ ทะเลน สรุปมองเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยหลอกกันใช่ไหมหลอกให้คนรักใช่ไหมว่ามองไม่เห็นแล้วแท้ที่จริงน้องมองเห็นปะ ฮะมองเห็นไหมลูกเอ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  เอเอ เอ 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 เอ